ก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวไทยสักสองสามวัน พอดีว่ามีเพื่อนอยู่ร้อยเอ็ดก็เลย อยู่บ้านมัน พอไปถึงมันก็ยิ้มให้กันแล้วบอกให้รีบตามมันขึ้นบ้านไปก่อน จู่ๆมันก็ให้ไหมแล้วบอกว่ามีจับแย่งกีตาร์อยู่ในห้องนอนไอ้เราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร เพื่อนมันก็บอกว่าอยากเด้ ลุกขึ้นเดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปไม่ทันไรไม่รู้ว่าเสียงอะไรตุ๊กตุ๊กตึกสุดยอดจะกินก็คือจิ้งจกสดจะต้องก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกนั่นคือตุ๊กโตจะกินก็คือจิ้งจกสดจะต้องก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกนั่นคือตุ๊กโต จู่ๆมันก็ให้ไหมแล้วบอกว่ามีจับเก่ง นี่ไปที่น้อย
ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เคยได้นอนลูกหลานรุ่นใหม่นะ ช้ำใจเหลือเกิน รอบนี้เอาใจบ้านเมืองครับผมเอาใจประเทศไทยในเรื่อง จนป่านนี้ไม่มีวี่แวว แล้วทั้งหญิงและชาย บางก็แรมบางก็เป็นรอง เต้นชาชกชาชักชาโชนเกิดเมืองนี้หรือเกิดเมืองไหนเกิดเมืองไทยต้องเต้นอย่างไทย เต้นระวงสามชาเอาไว้เอาเต้นตามภาษาคนไทย อันดนตรีไม่มีผิดภัย แต่อย่างไรให้ควรคิดดู ลูกและหลานมีเอกลักษณ์ ให้ความปักให้ความเป็นไทย เรื่องของรักเป็นเรื่องคนดัง เรื่องของร้องเป็นเรื่องคนข้าวยังไงอยู่เมืองนี้มีแค่ใช้เน่าแค่กินละข้าวเจ้าข้าวเหนียวช่วยกันหาเอาผิดหวังนิดหน่อย น้อยใจในความเป็นไทยเป็นไทยไม่รู้ไม่รู้เมื่อไรเมื่อไรคนไทยถึงจะเปลี่ยนแปล รัฐบาลผู้น่าสงสารก้มหน้าทำงานอย่างสุขภาพไม่ไหวเอารักเอารักคนน้องคนไทยค้าขายกำไรลูกรักช่างมันรัฐบาลผู้น่าสงสารต้องไปดูงานของรัฐบาลเวียงจันทน์เอารักเอารบเข้มงวดกวดกันเพราะกลัวลูกหลานหลงวัฒนธรรม สู้ไปได้อีแม่เต้ารินเด้อ เย้ รอบนี้สามชาคาราบาวจัดให้ฮะเฮ้ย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  สวยงามข้างหน้าสวยงามครับ ความเป็นไทยยังยืนมาโนมนานนับพันปี แต่เดี๋ยวนี้กำลังจะถูกล้มละลาย ความเป็นไทยในสายทางแห่งโลกาวินาศ มีโอกาสถล่มสลายเพราะได้คน เรื่องของรักเป็นเรื่องคนรัก เรื่องของรักเป็นเรื่องคนค้า อยู่เมืองนี้มีแค่ไทยเล่ากินละข้าวเช้าข้าวเหนียวยังไง
โอ้เอาแค่เลาะมาฝาก
อ่ะฮะ
อยากให้เธอได้กิน
ว้าว
มีวิตามิน
มาได้ไงเนี่ย
ไม่ต้องกินของแพง
เอาอย่าเอาไป
โอ้เอาแค่เรามาฝาก อยากให้เธอแค่แล
แข็งแรงยังไง
แก้มของเธอจะได้
แดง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 
แดงเมื่อลา
รัฐบาลผู้น่าสงสารผมน่าทำงานยังสู้พ่อค้าไม่ไหวเอารักเอารบรุ่นน้องคนไทยค้าขายกำไรลูกรักช่างมันรัฐบาลผู้น่าสงสารต้องไปดูงานของรัฐบาลเวียงจันทน์เอารักเอารบเข้มงวดกวดกันเพราะกลัวลูกหลานหลงวัฒนธรรม ของตน เอง บัวละ
อีกขบวนหนึ่งก็นี่ กำลังมาถึง <coughs> บ้านเจ้าภาพของ เอ่อนาคภูมินทร์นะครับ แต่รถแห่อยู่ไหนไม่รู้ มาแต่ช้าง ตอนนี้ช้าง นาค ตอนนี้มาสองเชือก กำลัง ฮะ รถแห่ไปไหนล่ะ ทำไมอ่ะ เอาตายแล้ว หน้าก็เหงาสิ โอ้ตาย รถแห่อยู่ไหนล่ะ อืมเวรกรรมทำไมไม่มาพร้อมกับชากับนาคล่ะ เลี้ยวขวาเด้อเลี้ยวขวานะครับลุงมันเข้ม ขวาเด้อ ซอยหน้าเลี้ยวขวานะครับ อืมรถรถแห่ไม่มาเลยเหงาหงอย มอ ซอยนี้แหละ รถแห่ไม่มาตามมา ไปแล้ว เอาวัวตื่นเหรอ อืม วัวมันตื่นรถแห่น่ะ อ้าวทำไมอ๋อลดเสียง มันตกใจรถแห่เมื่อกี้นี่ อืมมันตื่น